ก็นอนมันก็นอนอยู่
มองตาฉัน
มิวมิว เดี๋ยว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 
กินตับ
แต่
มองอยู่
แต่ถ้าเกิดวันไหนแบบไม่ได้โดนแดดหนูก็เอานางเข้าไมโครเวฟกัน
ฮะ
แล้วก็เวฟประมาณสามสิบ
แล้วก็
เข้า
วิค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เวททำที่ไหน
ไมโครเวฟ โหดมากเข้าไมโครเวฟ
ถ้าวันไหนไม่โดนแดดเดี๋ยววันไหนออกกองเช้าๆที่แบบไม่มีใครโดน
โหดมาก กลัวกลัว
เอาไปวางเฉยๆพี่พีไม่ได้เวฟมัน
เอาไปวางให้มันโดนแสงของไมโครเวฟอ่ะ
มันไม่เป็นไรเหรอ
มันจะอุ่นให้มัน
ไม่มันเป็นแสงแบบแสง
โดนความ ไม่ไม่ไม่เป็นไรหนูมันเข้าบ่อยจะตาย
จริงเหรอ
เหมือนเด็กน้อยที่อยู่ในตู้อบอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
ให้น้องเดินเก่งจัง
เข้าตู้อบเหมือนกัน
น้องเดินถอยหลังเก่ง
น้องชอบ moonwalk อะ คือน้อง moonwalk ตลอดเลย น้องไม่เดินหน้าน้องถอยหลัง น้องคือเข้าเกียร์อาตลอด เข้าเกียร์อาตลอดเวลา
สงสารมาก
น้องไม่เดินหน้าเลย
ฮึบเดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้าหน่อยลูกเอาล่วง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 
พีพีทำ พีทำให้น้องเดินหน้าได้ปะ
เดี๋ยวนางก็เดินเดี๋ยวนางก็เดินของนางเอง
เอ้ยน็อต